สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านของ มิร่ากันค่ะ ไปดูกันเลย อาจจะไม่ค่อยเหมือนหน่อยนะมิร่า สวัสดีจ้า ฉันมิร่าเอง นี่บ้านของฉันนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นที่โซฟาของฉันเองจ้ะ นี่สามารถอันนี้ก็ต่อไปห้องต่อไปจะเป็นห้องครัวของฉันเอง มีของไม่ค่อยมี อันนี้คือ ที่อาบน้ำของฉันเองจ้า ต่อไป ที่นอนของฉันเอง โอ้ยโอ้ย โอเคจ้า ฉันลืมมาหมาออกมา ขอโทษด้วยนะจ๊ะ หมาฉันหาย โอเคบ๊ายบายเจอกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรมาดูกันแล้วก็ได้นะคะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้